ถามให้หนึ่งคำถามก่อนนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนคนยุคใหม่เนี่ยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าคือใช้แล้วเห็นผลตั้งแต่ สี่ อาทิตย์แรกเลยค่ะ คิมก็ได้ลองใช้นะคะ ตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ ทั้งตัว Body Oil แล้วก็ทั้ง Body Cream นะคะ คือรู้สึกว่าผิวกระจ่างใสตรงบริเวณที่เป็นรอยแตกลาย เพราะเราก็มีปัญหาเนาะ ผู้หญิงทุกคนก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่แบบอาจจะเมื่อก่อนคือน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอพอน้ำหนักลงเร็วอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็จะมีรอยแตกลาย อันนี้คือช่วยได้มากๆจริงๆค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้มันเสริมความมั่นใจให้กับสาวๆยังไงบ้าง
เสริมก็คืออย่างคิมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากใส่บิกินี่อยากไปเที่ยวทะเลอยากนุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันก็เสริมให้เราแบบมั่นใจแล้วก็กล้าโชว์ผิวได้มากขึ้นนะคะ
ผิวสัมผัสมันเป็นยังไงบ้างทั้งเซรั่ม
ผิว โอ้โห มันซึมไวนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแห้งเลย ก็คือยังคงอยู่ยังคงความชุ่มชื่นอยู่ค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ส่วนที่เป็นรอยแตกลายอะไรก็ดูจางลง ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่แบบ Amazing มากค่ะ
เรียกว่าเป็นสิ่งที่กังวลของสาวๆเนาะรอยแตกรอยแตก
ใช่ ไม่ใช่แค่สาวๆอย่างคุณผู้ชายที่เขายกเวทแล้วก็แบบแขนก็จะมีรอยแตกลายนี้ก็ใช้ได้นะคะ ยังไงก็ขอแนะนำด้วยค่ะ
เออกับ activity เราเองเนาะที่แบบออกกำลังกายแล้วอาจจะแบบขึ้นลงเรื่องน้ำหนักอะไร
ใช่
อืมอันนี้ก็คือตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์เลยอะค่ะ โดยเฉพาะตรงเนี้ย <laughs> สะโพกตรงเนี้ยคือแบบขึ้นลงเร็วมากค่ะ
มีสอง อ่า ในอันนี้ก็คือมีสองตัวด้วยใช่ไหมเป็นตัว
ค่ะ
oil
มีตัว Body Oil ค่ะ แล้วก็มีตัวครีมนะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่ากลูต้าถึง ห้าสิบห้า เท่าเลยอะค่ะ มันปังมากอยากให้อยากให้ลองใช้กันจริงๆอะค่ะ
มันจึ้งอ่ะ
อย่างตอนนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้ว เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมี plan แบบไปเที่ยวทะเลไปใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ทุกคนคืออยากให้ลองใช้กันดูค่ะ
เอาฝากหน่อยค่ะสามารถซื้ออะไรตอนนี้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
ซื้อได้แล้วค่ะสำหรับ Nivea Luminous หกสามศูนย์ ทั้ง Body Oil นะคะ แล้วก็ทั้งครีม ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะแล้วช่วงนี้คิมจะไปทะเลไหมคะ
วางแผนอยู่เหมือนกันนะคะ
เออ
อืม
เออ
<laughs> อะไร
เซตสงกรานต์มันจะ
ฮะ
เผ็ดแซ่บแค่ไหน
จริงๆสงกรานต์อะไปญี่ปุ่นมาค่ะ แต่ว่ากลับมาก็จะมีแกปที่แบบว่างอยู่ก็กำลัง plan จะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยไปพักผ่อนนะคะ
ต้องห้ามพี่หมากโชว์ไหมคะเพราะว่าเขาก็เป็นสายนั้นอยู่นะเออ
ใช่ ที่โอ้โหนั่นน่ะสิช่วงนี้เขาหุ่นดีมาก
ว้าว
ใช่ ช่วงนี้เขาก็เลยแบบขอ top form ก่อน ถ้าถ้ากลับมาจากญี่ปุ่นก็จะได้แบบรีบกลับมารีดออกได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมช่วงนี้เขากลับมาฟิต
กลับมาฟิตมากๆ คิมก็ไม่รู้เขาออกกำลังกายเช้าเย็นแบบว่าเออ
เออ
<laughs> งงมากเลยอะ
เออเขาพร้อมรับมือการเป็นคุณพ่อหรือเปล่า
เออ <laughs> ไม่ไม่น่านะ
เออ เออ
คือก็งานด้วยค่ะส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาอินกับการแบบตีเทนนิสตอนนี้มากๆ มันก็เลยทำให้เขาแบบลงเร็ว
อืม
firm อะไรอย่างเงี้ย
เออยังไงครับพอเวลาเราแบบว่าเออเห็นเขาแบบเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหล่อเหลาขึ้นห่วงไหม
ก็ไม่นะ แต่เป็นความแบบอิจฉาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาออกกำลังกายไม่ได้หนักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะแบบ รีบลงมาให้เท่าเขา
เออ เออ เห็นพี่แอนบอกว่าตอนนี้เราเปลี่ยนคอร์สการออกกำลังกายเป็นแบบเป็นเบาหมดเลย
เป็นแบบเบา
ก็เนี่ยแหละช่วงที่ฝากไข่เนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องแบบออกเบาๆแล้วพี่แอนมันก็คือแบบ
อืม
ไปไปเป็นแบบ master class ไปแล้วอะเราก็เลยแบบว่าขอเบาๆ แล้วก็พี่แอนก็พี่แอนก็ชอบ
ๆเพลงชอบการออกมาร้อนๆเราชอบ
อ๋อชอบปิดแอร์แล้วก็จะตาย
เออ
เราอยู่ไม่ไหวเนาะอย่าง
ไม่ไหวอะค่ะ
เราต้องเปิดแอร์เท่านั้น
ต้องเปิดแอร์เท่านั้นช่วงนี้
เออ
แต่ทำไมนะฝากไข่มันต้องออกกำลังกายเบาลงหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็คือคุณหมอบอกว่าให้ระวัง ก่อนหน้านั้นคือมันมีการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นไข่เพื่อให้ไข่แบบโตได้ประสิทธิภาพที่
อืมอืม
ที่แบบพร้อมที่จะเอาออกใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่ให้แบบขยับบิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไข่แบบบิด
อืม
แต่หลายคนก็แบบตอนฉีดเจ็บมากเราดูชิลมากเลยพี่
คือตอนเข็มแทงอะไม่ไม่ได้รู้สึกเจ็บค่ะแต่ว่าเพิ่งมาเจ็บตอนที่ฝากอะ
อืม
ก็จะปวดนิดๆค่ะ
เออ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผ่านกระบวนการไปหมดแล้ว
ผ่านแล้วค่ะ
เออแสดงว่าตอนนี้กลับมา ออกกำลังกาย fit firm ได้เหมือนเดิม
อ่าใกล้ใกล้แล้วค่ะ
<laughs> ก็คือยัง
<laughs> คือยัง
เออก็คือ
ค่ะ
ตอนตอนนี้คือมีการผสมหรือยังคะไข่
ไม่ได้ผสมค่ะก็คือคิมคิมฝากฝากไข่ไปก่อนค่ะแล้วก็เมื่อไหร่ที่พร้อมมี
อืม
baby ก็ค่อยค่อยไปทำอีก step หนึ่ง
อืม
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะไข่ของคิมเองเป็นยังไงบ้างแข็งแรง
แข็งแรงมากได้ได้ไข่เยอะเยอะแบบ เยอะมาก <laughs> เออก็ดีใจนะคะเออแต่ว่าก็ขอไม่
อืม
ไม่ลงรายละเอียดอะไรเงี้ยเพราะไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบผู้หญิงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม อืมในส่วนของคุณฝากไข่ในส่วนของพี่หมากเขาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เขาก็มีการเช็คสุขภาพอะไรอย่างนี้ค่ะว่าแบบโอเคไหมมีอะไรที่ต้อง worry ไหม
เออ
อะไรอย่างนี้
เขาบอกของเขาไล่เร็วสุดๆแข็งแรงสุด
เคยเห็นบอก
เขามั่นใจมากอะ เขารู้สึก proud อ่ะ จริงอย่าล่าสุดไปตรวจก็ถ่ายวิดีโอแบบ ยังไงนะครับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า กี่ล้านนะครับอะไร
เออแต่ว่าเขาเขาเขาก็พร้อมแล้วเนาะไม่แค่แบบ
ยังยังค่ะ เราทั้งคู่เลยค่ะ ยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่ได้ท้องนะคะ
เออ
ตอนนี้คือที่เห็นแบบว่าอาจจะ chubby ขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นเพราะว่าฮอร์โมนนะคะแต่จะกลับมามีซิกแพคอย่างแน่นอนเดี๋ยวรอกัน
เออ เออ
<laughs> ค่ะ summer นี้ต้องต้องมาค่ะ
เออ
ถามถามถึงละครบ้างค่ะละครพี่หมากกับยาย่าเองค่ะจูบกันฉ่ำเลยค่ะคิม
ตั้งแต่ตอนแรกเลย มันก็ลง story
ไม่ได้ดูอ่ะ
อืม
หรอทำไมคะทำไมถึงไม่ดูมัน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 เพราะอะไรคะ
ทำไมเราไม่อยากดูอะคะ
เราก็ ข้ามไงคือเขารู้เรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เปิดมาจะมีแบบนี
อ่า
เอ้อ
ใช่ค่ะ เราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวดูตอนสองแล้วกันนะอะไรอย่างงี้
อ่าทำใจไม่ได้
เออ
เขาก็ไม่อยากดูอ่ะ
กลัวแบบกรี๊ดกับเพื่อนไหมคะโทรไปญาติเธอเล่นเยอะเกินไปนะ
<laughs> ก็กลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวเหวี่ยงมันไม่มีเหตุผลแล้วช่วงนี้คือแบบฮอร์โมนอะไรใดๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่หมากเขาไม่ว่าเหรอคะเราไม่ดูอ่ะผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะ ตอนที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ดูอยู่นะคะ สนุกมากเลยค่ะ ใช่
หลายคนแบบแซวแบบ skill การจูบของเขาการ love scene ของเขาไม่แผ่วเหมือนกัน
หรอ
อ่าฮะ
เรื่องให้คิมตอบว่าไงคะ
เอาเขา
คิมลองคิมลองย้อนกลับไปดูไหมล่ะ
เออ
เอออย่า คงไปก็ก็ก็ดีใจที่แบบเล่นแล้ว
เล่นถึง
เออถึงอ่ะ
อื
เอ
<laughs> ค่ะ
ม
อ
เออ
ค่ะ
เออแต่ไม่ถึงขั้นห่วงเนาะเป็นสามีภรรยาเราไม่ต้องแบบ
คือเราเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออาชีพมันเป็นงานมันเป็น character ที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยเราก็เราก็เล่นประมาณนั้นอยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็น partner เราเราก็อาจจะแค่ skip ละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอะไรอย่างงี้อืมแต่ว่าไม่ได้แบบซีเรียสอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ
โอเคอ่ะเอาเอาน้องหมาน้องหมามาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่กี่กี่ตัวคะยังไง
ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวอันนี้คือพี่หมาเขาอยากเลี้ยงโกลเด้นเป็นความใฝ่ฝันของเขาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะค่ะเราก็เลยแบบอาสานฝันละกันแต่ถ้า
ตัวเดียว สั่งฝัก
กัดเฟอร์นิเจอร์ฉันแล้วก็เจอแน่
เออ
เริ่มแข่งแบบความซนหรือยังคะเริ่มยังคะปกติ
เริ่มยังคะ
<laughs> มันเริ่มสดคือจริงๆเขาจะมาส่งเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังตอนนี้แต่ว่าที่ไปเล่นด้วยอ่ะก็ค่อนข้างที่จะซนแล้วก็พี่หมาก็เลือกตัวที่ซนที่สุดด้วย
แสดงแสดงว่าก่อนที่จะมาคือมีการตกลงกันเยอะพอสมควร
เยอะค่ะเพราะว่าบ้านเราก็ห่วงบ้านจริงๆยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำแล้วก็เฟอร์นิเจอร์อีกหลายๆชิ้นที่ยังไม่ได้ลง
อืม อืม
แล้วมันก็มีราคา
เออ
<laughs> แล้วกลัวมากเลยค่ะว่าแบบบ้านจะพัง
อืมต้อง
พี่พี่หมากเขาว่ายังไงอ่ะพอพอบอกว่าระหว่างเฟอร์นิเจอร์ชนะอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปส่งเรียน
เออ
อ่าส่งส่งเรียนเหรอ
ฝึกได้
แต่พื้นฐานโกลเด้นเขาเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ไง
อ่า หรือเราหรือเรา
หรือหรือต้องแบ่งห้องแบ่งโซนให้น้อง
เรา
มีมีห้องน้องหมาอยู่แล้วค่ะ ก็อาจจะต้องแบ่ง
เออ
สระว่ายน้ำก็อาจจะต้องกั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาชอบน้ำใช่
ให้นางเล่นครึ่งเดียว
หรือเราต้องทำใจหรือเปล่ากีแบบให้นิดนึงละกัน
ใช่ใช่
หรอ
<laughs> ใช่
ให้ที่แปลว่าไม่ให้
ตามใจนิดนึง
นิดหนึ่ง
อย่างเงี้ยอืม
มีมีสิ่งที่ห่วงที่สุดไหมคะที่รู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเธอห้ามเลยนะ
ทุกชิ้นเลยอะค่ะ
หรอ
ใช่ เพราะว่า พอมันพังแล้วมันก็ต้องมันก็ซ่อมยากอะเนาะถ้ามันแทะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คงเอาไป นั่นน่ะแหละ
ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
นอนด้วยกันบนโซฟาได้ไหม
หรอ
<laughs> อ๋อนอนบนโซฟาได้ค่ะ แต่ว่าห้ามแทะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องสอน
เออ
อ่า
เออ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ไม่ท้องนะ
เออ
ไม่ท้องค่ะ